เฉินอันรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงในอกขณะที่ฟังการสนทนาของฮั่ววีเฮ่าและหนานกงหวานสถานการณ์ของผู้ชายคนนี้ดูจะแตกต่างไปจากการตัดสินใจของข้าเล็กน้อยองค์กรชั้นกลางวิญญาณจารย์ชั่วร้ายควรมาจากที่นั่นดังนั้นเขาจะจำถังอู่ไม่ได้อย่างไรแต่ความสามารถของถังอู่นั้นชัดเจนเฉินอันรู้สึกสงสัยเล็กน้อยภายในแต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นในเวลานี้เขาได้รับประโยชน์มากมายจากฮั่ววีเฮ่าแล้วและนี่ก็เป็นนอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขากำลังจะทำงานร่วมกันอีกครั้งเฉินอันบีบความสงสัยในใจลงไปตกลงหัวหน้าองค์กรเฉินอันคำนับไปในทิศทางของหนานกงหวานด้วยความเคารพก่อนจะหันไปทางฮั่ววีเฮ่าและเหอไช่โถเขาพูดขึ้นว่ารอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันวิศวกรวิญญาณแห่งเมืองรุ่งเรืองจะมีขึ้นในค่ำคืนวันนี้องค์กรชั้นกลางกำลังจัดรอบชิงชนะเลิศร่วมกับองค์กรชั้นต้นและองค์กรชั้นสูงและจะเกิดขึ้นในชานเมืองด้านตะวันตกเราได้จัดทุกอย่างไว้ข้างเราแล้วในที่สุดเราก็ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับกฎของการแข่งขันหลังจากการประชุมอย่างพิถีพิถันทั้งสามฝ่ายจะส่งสามคนของแต่ละองค์กรสำหรับรอบชิงชนะเลิศผู้เข้าร่วมทุกคนจะได้รับหกชั่วโมงในการสร้างเครื่องมือวิญญาณและไม่มีข้อจำกัดในการใช้วัสดุแต่ถ้าว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนสามารถสร้างเครื่องมือวิญญาณได้เพียงชิ้นเดียวเท่านั้นและระยะนี้จะสิ้นสุดหลังจากผ่านไปหกชั่วโมงผู้เข้าร่วมทั้งเก้าคนจะผ่านการแข่งขันสามรอบหลังจากนั้นเทคนิคจะถูกทดสอบในรอบแรกในระหว่างนั้นจะมีภารกิจลึกลับให้เราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรวิศวกรวิญญาณทั้งเก้าคนจะเหนื่อยมากหลังจากใช้เวลาสร้างหกชั่วโมงดังนั้นรอบนี้จึงเป็นบททดสอบที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกท่านทุกคนอย่างไม่ต้องสงสัยผู้เข้าร่วมที่ทำคะแนนต่ำสุดจะถูกกำจัดขณะที่อีกแปดคนที่เหลือจะเข้าสู่รอบต่อไปรอบที่สองจะเป็นการต่อสู้จริงผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดในรอบแรกจะเผชิญหน้ากับผู้ทำคะแนนต่ำสุดและสี่คนจะเข้าสู่รอบต่อไปผู้ทำคะแนนอันดับสองจะต่อสู้กับคนที่ได้คะแนนต่ำรองสุดท้ายและต่อไปเรื่อยๆจะมีสี่คนเข้าสู่รอบต่อไปและสี่คนที่เหลือจะจับฉลากสำหรับรอบต่อไปและรอบสุดท้ายจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นกฎของการแข่งขันได้รับการออกแบบให้ยุติธรรมที่สุดอย่างไรก็ตามมีบางสิ่งที่เราต้องให้ความสนใจประการแรกทุกคนสามารถสร้างและใช้เครื่องมือวิญญาณได้เพียงอันเดียวดังนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับวิศวกรวิญญาณว่าเครื่องมือวิญญาณจะเน้นไปที่การโจมตีหรือการป้องกันพวกเขาไม่สามารถใช้พลังงานมากเกินไปในการประดิษฐ์ได้เช่นกันมิฉะนั้นพวกเขาจะเสี่ยงต่อการถูกกำจัดในรอบเทคนิคยิ่งพวกเขาทำคะแนนได้สูงในรอบเทคนิคก็ยิ่งได้เปรียบมากขึ้นในรอบแปดคนต่อไปพวกท่านต้องมีการวางแผนที่เหมาะสมตั้งแต่วินาทีที่ท่านเริ่มขั้นตอนการประดิษฐ์หกชั่วโมงทั้งฮั่ววีเฮ่าและเหอไช่โถรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อฟังการแนะนำของเฉินอันรอบชิงชนะเลิศที่จัดโดยองค์กรใต้ดินทั้งสามนั้นซับซ้อนกว่าที่พวกเขาคิดไว้มากพวกเขาต้องประดิษฐ์เครื่องมือวิญญาณก่อนและพวกเขาจะต้องผ่านการประเมินเทคนิคและการต่อสู้สามรอบที่แตกต่างกันเพื่อคว้าแชมป์การชนะในการแข่งขันนี้ค่อนข้างจะท้าทายสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือองค์กรใต้ดินทั้งสามปฏิบัติต่อแชมเปี้ยนนี้อย่างจริงจังนอกจากนี้องค์กรชั้นต้นและองค์กรชั้นสูงตั้งใจที่จะร่วมมือกับองค์กรชั้นกลางนี่คือเหตุผลที่ทั้งสามองค์กรต้องผ่านการประชุมและการเจรจานับครั้งไม่ถ้วนก่อนที่พวกเขาจะคิดกฎเหล่านี้สำหรับรอบชิงชนะเลิศกฎเหล่านี้มีขึ้นเพื่อให้ตัวแทนวิศวกรวิญญาณของพวกเขาต้องพึ่งพาความสามารถของตนเองเพื่อจบการแข่งขันแน่นอนดูเหมือนว่าองค์กรชั้นต้นและองค์กรชั้นสูงจะมีความได้เปรียบโดยรวมพวกเขามีหกคนดังนั้นมันจะง่ายกว่ามากสำหรับพวกเขาในการจัดเตรียมกลยุทธ์เฉินอันแนะนำตัวเสร็จแล้วและการแสดงออกของหนานกงหวานก็เคร่งครึมกว่าเดิมเล็กน้อยเขาลดเสียงลงและพูดว่า สหายทั้งสามของข้าพวกเจ้าเป็นตัวแทนขององค์กรชั้นกลางในการแข่งขันครั้งนี้และข้ามีความเชื่อมั่นในความสามารถของพวกเจ้าแต่ถ้าว่าพวกเจ้าต้องเตรียมพร้อมที่จะต่อต้านอีกสององค์กรเนื่องจากกลยุทธ์ของพวกเขามีแนวโน้มที่จะมุ่งเป้ามาที่เราเนื่องจากพวกเจ้าเป็นตัวแทนขององค์กรชั้นกลางเราจะไม่ทำให้พวกเจ้าเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์เมื่อพวกเจ้าคนใดคนหนึ่งได้แชมป์ก็จะได้รับรางวัลและข้าเชื่อว่าองค์กรชั้นต้นและองค์กรชั้นสูงไม่สามารถให้รางวัลแบบนี้ได้นอกจากนี้เราจะให้พวกเจ้าดูโปรดนำรางวัลขึ้นมาหนานกงหวานโบกมือขวาขณะพูดและชายชุดดำสี่คนก็เดินไปที่หีบใบใหญ่ระหว่างพวกเขาทันทีชายทั้งสี่นั้นแข็งแกร่งและมีกล้ามแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ลำบากเล็กน้อยเมื่อยกหีบเข้าหากันพวกวีเฮาปล่อยพลังวิญญาณของเขาโดยไม่รู้ตัวและสำรวจหีบนั้นแต่ถ้าว่าแม้แต่พลังวิญญาณที่เชื่อถือได้ของเขาก็ยังไม่สามารถเจาะทะลุแม้ว่าหีบสีดำที่หนาและหนักนี้ในขณะที่มันกระทบกับพื้นผิวของมันพลังวิญญาณของเขาถูกเก็บไว้ภายนอกอย่างสมบูรณ์พลังวิญญาณบางส่วนของเขาถูกหักออกไปอะไรนี่คืออะไรพวกวีเฮาได้ข้อสรุปอย่างรวดเร็วหีบอันนี้ต้องทำด้วยตะกั่วหนาเพื่อป้องกันอุบายและสิ่งจับต้องไม่ได้ทุกประเภทด้านนอกมีชั้นเหล็กเดียวเมทาลินนอกจากนี้เขาสามารถบอกได้ว่าชายกล้ามโตเหล่านี้กำลังดิ้นรนต่อสู้อย่างไรหีบนี้น่าจะมีน้ำหนักระหว่าง สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย กิโลกรัมนี่คืออะไรก่อขึ้นจากตะกั่วบริสุทธิ์และหุ้มด้วยโลหะที่มีเมทาลินพวกวีเฮาไม่ใช่คนเดียวที่ประหลาดใจเหอใช่โถและแม้แต่ฐานเฉินก็เบิกตากว้างขณะที่พวกเขาจ้องไปที่หีบนั้นพวกเขาไม่มีการตรวจจับทางจิตวิญญาณแต่พวกเขายังค่อนข้างไวต่อโลหะในฐานะวิศวกรวิญญาณและพวกเขาทั้งคู่ก็รู้สึกว่าหีบนี้มีเมทาลินมันล้ำค่าและทรงคุณค่ามากหีบถูกวางไว้ข้างหน้าอย่างระมัดระวังหนานกงหวานเดินไปที่หีบเป็นการส่วนตัวเขายกมือขวาขึ้นแล้วกดที่ด้านข้างของหีบหน้าจอขนาดเล็กเด้งขึ้นมาพร้อมด้วยอักขระและลวดลายที่ซับซ้อนมากมายบนพื้นผิวหนานกงหวานเอาฝ่ามือแตะหน้าจอและนิ้วทั้งห้าของเขาเคาะอย่างรวดเร็วและเป็นจังหวะนี่เป็นเคสระเบิดที่ล็อกด้วยรหัสผ่านหีบที่ล็อกด้วยรหัสผ่านถือพิเศษที่ปิดผนึกด้วยเครื่องมือวิญญาณและรหัสผ่านและสามารถเปิดได้ด้วยรูปแบบที่กำหนดไว้ล่วงหน้าและวิธีการเปิดใช้งานเท่านั้นสำหรับการระเบิดนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากการป้อนรหัสผ่านผิดพลาดจะทำให้วัตถุภายในเกิดการระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวตามมาแต่ถ้าว่ากรณีระเบิดเหล่านี้มักมีโอกาสเล็กน้อยสำหรับป้อนรหัสผิดพลาดและจะไม่ระเบิดในการผิดครั้งแรกอย่างไรก็ตามโอกาสเหล่านี้มีไม่เกินห้าครั้งและมีแบบฟอร์มของรหัสผ่านรับหลายประเภทเพื่อปิดผนึกสิ่งที่อยู่ภายในนี่เป็นเพียงหีบแต่สามารถจับคู่กับเครื่องมือวิญญาณระดับหกได้ฮั่ววีเฮาได้จดจ่ออยู่กับพลังทางจิตวิญญาณของเขาตั้งแต่หนานกงหวานกดฝ่ามือลงไปที่หีบเขาอาศัยพลังทางจิตวิญญาณที่น่าประทับใจของเขาในการจดจำและการแตะอย่างรวดเร็วของหนานกงหวานและความถี่ของมันอย่างแรงแม้ว่าจะไม่เป็นประโยชน์ในอนาคตแต่การท่องจำรูปแบบยังคงเป็นโอกาสที่เป็นไปได้หนานกงหวานแตะอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นและหน้าจอก็เด้งกลับเข้าที่ได้ยินเสียงแตกร้าวเล็กน้อย